สวัสดีครับ ตามปกคลิปเลยนะ Queen ตำนานลงยังไง ต้องรู้อะไรบ้าง เตรียมตัวยังไงบ้าง อันดับแรกเลยคือ ถ้าเกิดคุณพลังไม่ได้ถึง 58K let's say คือถ้าเกิดคุณ 58K ทั้งตีอ่ะ8คนคุณอ่ะอาจจะมีโอกาสผ่าน แต่ผมแนะนำให้ 58 ถึง 62K ถ้าเกิดมี 62 เยอะอาจจะมีห้อยคนที่พลัง 55,000 อะไรอย่างนี้มาได้ แต่ถ้าเกิดคุณพลังต่ำกว่านั้น 49,000 47,000 48,000 รบกวน น่าจะต้องปิดคลิปไปดีกว่า ไม่น่าผ่านนอกจากจะมีสุลต่านมาแบกผมคิดว่า บอกก่อนว่าตี้ที่ผมลงพลังเฉลี่ยของ 7 คนที่เหลือคือ 55,000 ถึง 62,000 ส่วนผมคือ 75,000 ใช่ เป็น 75,000 ที่ไม่ได้ทำตราไม่ได้ทำอะไร full เท่าไหร่ เป็น 75,000 แบบพลังเปล่าๆปรีๆไม่ได้แรงอะไรมาก แบบแบกเวอร์อะไรขนาดนั้น อย่างที่สองคือ ท่าแม่งแรงมาก one shot ทุกท่าเลยถ้าไม่มีเชื่อมเคียว แบบว่าออร่าลด damage อะไรก็ว่ากันไป มีเคียวสัก3คนในตี้ ก็ดี แล้วสิ่งที่ต้องมีอีกอย่างก็คือตัวแท้ง ในทีมจะทำให้ Queen ตำนานของคุณ การลง Queen ตำนานของคุณ ผ่านไปได้ด้วยดีและง่าย ง่ายกว่าเดิมอ่ะอย่างน้อยก็ แต่ถ้าเกิดไม่มีตัวแท้งแล้วบอสฟันมั่วรับรองเกินหมดตั้งแต่เลือดบอสยังไม่ถึง900ผมเคยเจอมาละ ต่อให้จะมีคนแบกที่พลังแบบเยอะๆก็ตาม เกิดสามารถหมดได้เสมอ ถ้าเกิดตัวแท้ง เล่นแบบไม่ได้ดูเพื่อน ใช่ ผมแนะนำให้มีตัวแท้งไว้สัก คนหนึ่งแบบว่าสมมุติเราจัดตี้ใช่ปะ มี 58,000 ถึง 62,000 ขอคนหนึ่งโดดๆมาเลยแบบ 66,000 67,000 อะไรอย่างนี้เป็นคนดึงบอสไว้ตลอดเวลา ใช่ถ้าเกิดค่าพลังเท่ากันไม่เหลื่อมๆกันมากก็เนี่ย ให้คนที่ DPS เท่าๆกันกินยานี้ให้คนเดียวบอกไอ้ปราณมังกร กับ ยา น้ำยาสงครามมาสองอย่างนี้จะเป็นตัว boost DPS เราเนาะ แล้วคนที่เหลือก็ไม่ต้องกินบอสจะเล็งคนเดียวไปตลอดทั้งจบดันอาจจะมีหลุดบ้างก็นั่นแหละตามยถากรรมกันไป แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ผม เข้าใจแปลว่าถ้าเกิดคุณมาเปิดคลิปการลง Queen ตำนานแปลว่าคุณเคยผ่าน Elite และเนื้อเรื่องมาแล้ว มันแปลว่า mechanic ตีหมาก ตีนู่นตีนี่ พวกคุณรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับใช่ผมตีต่างไปแบบนั้นแล้วกันเนาะ ส่วนที่หลายคนกังวลกันหมากอึดขึ้นไหม ไอ้หมากที่อยู่ตรงพื้น ไม่ได้อึดขึ้นมาก ulti เดียวยังแตกเหมือนเดิม หมากที่อยู่ตรงพื้นหมายถึงอะไรแบบว่าสมมุติเลือดบอสมัน 1,000 แบบนี้ใช่ป่ะ 1,000 ถึง 950 มันอาจจะเสกหมากมาครั้งหนึ่งอ่ะไอ้นั่นอาจจะบาง แต่ว่าไอ้พวกหมากตอนเลือดบอสล็อกอ่ะ900 กับ 500 อันนั้นอาจจะอึด เพื่อนผมที่พลัง 58K ใช้ 2 ulti ไม่แตกต้องมีสัตว์เลี้ยงช่วยด้วยใช่ไอตอนหมาก500หมากน้ำแข็งอะตรงนั้นจะอึดมากๆระวังกันตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนอกจากท่าบอสที่แม่งแรงมากๆแล้ว one shot ใช่ไอ้ท่าบอสที่แรงมากๆแล้ว one shot ตรงนี้เราสามารถเลิกกังวลไปได้เลยถ้าเกิดเรามีตัวแทงที่สนใจเพื่อนร่วมทีมนิดนึงนี่เดี๋ยวผมให้ดูท่าแทงนิดนึง มาละ ท่านี้ไฟไม่ต้องพูดอะไรมากไฟเรา combo ได้ปกติอยู่แล้วถูกต้องไหมเรากระโดดจ่าย damage ปกติเลย ท่านี้ลอยฟ้าไม่โดน damage ที่น่ากังวลคือท่านี้เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเห็นดาบแสงดาบที่มันอยู่ตรงเอวแล้วอ่ะคนที่เป็นตัวแท้งต้องรีบลงมาข้างล่างให้เร็วที่สุดแล้วหันตัวออกจากเพื่อนเพื่อนเราต้องดูด้วยนะว่าเราอยู่ฝั่งไหนอ่ะต้องคอเพื่อนด้วยว่าเราจะอยู่คนละฝั่งกับบอสนี่วิธีหลบท่านี้ง่ายมากๆโดดลงมาแล้วก็ dash สักหนึ่ง dash เดินนิดนึง เห็นปะไม่โดน damage แล้วอยู่ไหมแค่นี้เอง ถ้าเกิดมี skill ก็จ่ายถึงถ้าเกิดแบบเราเป็น warlock หรืออะไรสักอย่างแต่ถ้าเกิดอาชีพอื่นผมไม่รู้เหมือนกัน นี่ คือเนี่ยช่วง phase ไฟอ่ะแม่งน่ากลัวท่านี้ผมคิดว่าท่าเดียวเลยแหละไม่มีท่าไหนน่ากลัวเท่าท่านี้แล้วแม่งสแปมบ่อยมาก มากแบบผิดปกติเลยอ่ะเดี๋ยวดู warp ทีก็ปาดที นี่ต้องลงพื้นให้ทันแล้วก็รอลงพื้นให้ทันแล้วก็รอเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ปาดอีกแล้ว อันนี้ก็หมากล็อกปกติถ้าเกิดเพื่อนไม่ทันเราก็กระโดดช่วยเพื่อนตีนิดหนึ่ง นี่ท่าอะไรอ๋ออันนี้ท่าปกติเลยครับนี่ อันนั้นดาบอยู่ที่เอวใช่ไหมอันนี้ดาบชูขึ้นฟ้าแล้วมีวงอันนี้บินตีได้ชิวเลยแต่ว่าเราต้องดูเพื่อนด้วยนะ เราเป็นไปได้อะเราชิดกำแพงไว้แล้วให้เพื่อนตีกันข้างนอกผมว่าแบบนั้นอะจะลดจำนวนคนตายได้น้อยที่สุด แต่แล้วโดนคนเดียวพอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วผมลืมบอกไอ้ที่มันอัญเชิญหมากในเฟส750และ250อะมันล็อกเป็นเบี้ยกับบิชอปเลยนะครับตั้งแต่ผมเล่นมา ใครเจอก็บอกผมด้วยแล้วกันผมเล่นมาประมาณ15ถึง18รอบแถวๆนั้นน่ะ เจอแต่เบี้ยกับบิชอปตลอดเลย750และ250ผมยังไม่เคยเจอเรือและม้าเลยใช่มันอาจจะล็อกไปแล้วก็ได้ แล้วแถมไอ้พวกเบี้ยพวกนี้ผมว่ามันไม่ได้ค่อยอึดมากโอเคหลังจากนี้ก็เป็น phase น้ำแข็งละ phase น้ำแข็งไม่มีอะไรน่ากลัวครับแค่มันจะสแปมท่านี้ตลอดเวลาจนกว่าเลือดมันจะ500แต่มันจะสแปมท่านี้ตลอดนั่นแหละท่านี้กับท่าปาดคลื่นอ่ะ ไอ้ท่าปาดคลื่นหลบง่ายอยู่แล้วแค่ dash สวนเข้าไป ท่านี้เราก็เนี่ย แล้วก็เล่นให้เพื่อนหันเข้ากำแพงให้เพื่อนถ้าเกิด เราแต่เราต้องดูด้วยนะคนแท้งอะว่ามันมีหมากอยู่หลังเราไหมถ้าเกิดมีหมากอยู่ข้างหลังเราเราเอียงไปให้เราเอียงหลบบอสนิดนึงไอ้หมากที่บอสเสกล็อก skill เพื่อนอะเราต้องระวังเพราะว่าเวลาเพื่อนเราตีเพื่อนเราอาจจะไม่ได้ดูท่านี้บอสไงแบบแม่งตีหมากอยู่แม่งหลับไปเลยแบบนี้เราเห็นกันได้บ่อยมากๆพอบอสแม่งฟาดลงมาไอ้คนตีหมากก็พยายาม auto ให้แตกอะไรแบบนั้นส่วนใหญ่จะตายกันท่านี้ นี่ พอเลื่อนหลังจาก500ปุ๊บมันจะมีท่าเพิ่มมาไอเนี่ยผมลืมบอกไอตอน750ถึง5แถวแถว500อ่ะมันจะมีแค่ท่าฟันทุบกับปาดคลื่นส่วน500ปุ๊บแม่งจะมีไอ้ลูกเห็บนี่มา หลังจาก500ปุ๊บจะมีไอ้ลูกเห็บมีท่าลูกเห็บกับน้ำแข็งมา trick อีกอย่างก็คือเวลามันใช้ท่าลูกเห็บปุ๊บแม่งชอบ warp เตรียม dash ไปหามันได้เลยในฐานะคนแทงเพราะเราต้องมาถึงก่อนเพื่อนเสมอเพื่อให้หน้าเราเข้ากำแพงไม่งั้นเพื่อนตายหมดใช่ งั้นเพื่อนจะตายหมดแล้วตียากเห็นไหมเราก็แค่เข้ากำแพงไปให้เพื่อนมีพื้นที่เล่นเรื่อยๆ ไม่ยากไม่ยากส่วนในท่านี้ก็ปกติท่าน้ำแข็ง เนี่ยบีช็อป ไอ้ท่าเฮียนี่ โดนสำหรับคำหยาบ sorry นะฮะ ติดสันดานเก่าไปนิดนึง เหมือนท่าไฟเลย หลบได้เหมือนกันแต่ว่าต้องไกลกว่าท่าต้องไกลกว่าท่าไฟหน่อย ต้อง dash ผมว่าสัก2 dash อะกำลังเป็น safe zone ที่ดีเลยไอ้ท่านี้ถ้า ธาตุไฟมันจะฟัน4ทีธาตุน้ำแข็งมันจะฟัน3ที เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มที่ผมลงกับกิวผมเลยแล้วกัน มีคำถามอะไรถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เป็นคลิปแรกที่ทำเกมนี้เหมือนกันไม่รู้ว่าชอบไหมอะไรยังไงขอโทษที่เป็นคนที่พูดห้วนๆด้วยแต่ไม่ได้ตั้งใจจะพูด หยาบคายอะไรพยายามจะเป็นคนสุภาพอยู่ ขอบคุณที่รับชมครับ ไปดูคลิปกัน
ลงมาที่เกมกับปรับได้
ผมจะเล่นแบบ play safe เท่าที่จะ safe ได้แล้วนะหมายถึงแบบน่าจะ damage drop ไปเยอะๆเอาชัวร์
ขอความมั่นใจแบบเล่นเหมือนเดิมเลยชิว
ๆฮะเหรอ
มั่นใจเลย
เดี๋ยวได้ของ
เอาไงคู่เดิมไหม
คู่เดิม
ส
วัสดีครับ
คู่เดิมไม่มีใครมีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่ได้มีปัญหา
ชิวครับหาจังหวะจ่าย skill ตามที่ตัวเองคิดเลยครับไม่ต้องเก่งมาก
ถ้าคู่เดิมมีปัญหาก็ต่อยเลยครับ
โอ้โห ไม่เอาแล้วสันติ
พี่ท็อปสักทีป่ะพี่
เฮ้ย
ไม่มี skill อยู่
โอ้หาเรื่อง
โอ้ก็ไม่พูดสักคำนะ
เรา sync กันไง synchronize กลัวอะไรวะ ไม่ต้องพูดหรอก
แค่ สนใจแช่ไฟเอาประสานพลังกับผมไหม
ไม่ดีกว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเข้าไปเชื่อไหม
ใครจะเอาก็เอาเลย
อุ้ยชิบหาย
ไปรอบนี้จบแล้ว
ไม่ตายในเฟสแรกไม่ได้
<laughs> จะเอาเลยเหรอ
ทำไมมันเล็งวะเมื่อกี้
มันฟันผมนะ
เฮ้ย
โอ้ยฟันมั่วนะฟันมั่วนะฮิวฮิว
ไม่มันฟันอยู่ทางกูทางเดียวเลย
พยายามดูไอ้นั่นอ่ะ
เออไว้จ่ายจ่ายให้หน่อยไว้จ่ายให้หน่อย
ได้ผมได้
ผมเข้ากำแพงให้จะพยายาม โอ้ยเชี่ยผมไม่ได้อยู่
ไอ้เหี้ยผมแหลกไอ้สัตว์
ฟันเนี้ย
นี่หุ่นฮิวอยู่
หันไปเฉย
มันหันนอกมาที
หมูตอนนี้หมู
ฟรีฟรีท่านี้ฟรี
ฟรีแต่พี่ไม่เหลือ skill แล้วกูออกแล้วพี่เกียจเสียงแล้วไอ้สัตว์ จุ่มทีไรตายตลอด
ไม่ใช่หมูเต๊ะที่ผมรู้จักว่ะ
<laughs> กูอยากผ่านบ้าง ไม่
อยากให้หมูเป็น
มี
อยากให้หมูโดนย่างอ่ะ
หมูเต๊ะโดนมันคนบ้าถือหอก
ไว้พี่มีหนึ่ง ulti ไว้มีกี่ ulti
มีหนึ่งพี่แล้วอีก15จะมีอีกหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยว10 ปี
เอ้า
มันเข้าเพจไง
พลังแห่งหมวก
เอาทำไม
ยังไม่ได้เปิดแมวเลยรอบนี้ หาจัด
ใครตายพี่ตายแล้ว
จ่ายไปแล้วหนึ่งจ่ายไปแล้วหนึ่ง
แตกตอนนึงผมลงพื้นไม่ได้เย็นร้อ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 น
ร้อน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  ยังไม่มีใครตายเลยเว้ยเฟสแรกเว้ย
โอ้ยหิวให้โอ้เกือบ
สวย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 
สนุกอะไรขนาดนั้น
มันลื่นเลยเดี๋ยวเอาออโต้มันลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อันนี้
พี่ต้องช่วย
จ่ายไว้จ่าย
ผมมี
เออมีอยู่แล้วลงไปเนี่ย
โอ้สวยสวย
กูตีเบี้ยแต่แค่เมื่อกี้ skill กูไปโดน ไม้เฉยๆกูลืมไปเลย
ตีน้ำแข็งนะไม่ตีเบี้ยเดี๋ยวงง เราเป็นม้า
ระบบแม่งควรล็อกนะไอ้เหี้ยหินไม่ใช่ของตัวเอง น่าจะตีไม่ได้
เออ
เฮ้ยก็โอ้ยชิบหาย
แม่งพุ่งมาตีหินเพื่อนเฉยเลย
ระวังระวัง
ได้
เฮ้ยระวังนะระวังระวังผม ulti
ดูอยู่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 เชื่อไปแล้วนะเชื่อไปแล้วนะ
โอ้ว่าไอ
อย่าลกอย่าลกอย่าลก
ไม่โลกไม่โลกไม่โลก เข้ากำแพงไอ้เตะเข้ากำแพง
เล็งหมูอยู่เล็ง
มองตลอดไประวังนะระวังมันหันนะอย่าชะล่าใจ
พื้นมันเย็นนะพื้นมันเย็นนะ
คือถ้ามันหันมาแล้วไม่มีออร่าอากาศจะเป็นลมแน่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยล่วงไอ้สัตว์
ไม่มีหิวอ่ะพี่ โอเควางหุ่นมา
จะล่วงเหมือนกันแต่ว่าหนีก่อน
ย้ายที่
แดดไปเข้ากำแพงให้ครับ โอ้ทานเยี่ยนี่อีกแล้วเข้ากำแพงตลอด
มีหิวมีหิว
กูร้องไปงั้นแต่กูยังเรียกไม่ลดนะ
กูกดไปแล้วพี่
<laughs> ดูเลือดดูเลือดตอนพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ากำแพงไม่ทัน
ระวัง
ไม่เมื่อกี้แบบ มีคนเจ็บได้ไงกดไปก่อน
ไม่มี skill แล้วกูวิ่งแล้วอันนี้ เฮ้ยจะ
สองหลอดเนี่ยมันเข้า phase แล้วเนี่ย เนี่ยเข้า phase แล้ว ออกมาเป็นเบี้ย
ล็อกเบี้ยกับ
เป็นม้าหน่อยวะเซอร์ไพรส์อะ
กูกรีดอะ
ไปลากมานะลากมานะลากมานะ
ไอจังหวะที่ฟ้าผ่า
อุ้ย
อย่าวิ่งชนกันนะฮะ
หาพื้นที่ของตัวเองครับหาพื้นที่ของตัวเอง
ออกไป
ผมวิ่งหมุนนะผม
เป็น introvert
อุ้ยอุ้ย
ตัดหน้ากูพ่อมึงตายตัดหน้ากูพ่อมึงตายเฮ้ยอย่านะเว้ยโอ้ย
มีคนตัดไปปะ
ไม่มี
ตัวหนึ่งอยู่ตรง queen นะตีตัวข้างนอกอย่างเงี้ยได้
เอาผมมาตีตัวนี้ก่อน
ไอตีตรง queen เนี่ยตีไปแล้ว
ตรง queen เหลือเท่าไหร่ใครตีอยู่ปะ
ครึ่งหลอด
โอเคผม ulti ให้
ได้เวลาเยอะ
อุ้ยเหี้ยเห็น skill นี้แล้ว ไม่เอา
อะไรวะ หายไปครึ่งหลอดเลยไม่ได้ดูด้วย
ระวังนะบอสเล็ง
โอเคน้ำแข็งคิวแล้วกูพูดอย่างนี้ที่ไรมันต้องมีตักศพ วับ
ปาดปาดปาด
ไม่
ยังตีพี่อยู่ ว่ามันขึ้นเล็งผมด้วยเนี่ย เกมมึง
เล็งเฮิร์ตนะเล็งเฮิร์ตนะเอ้ยเล็งกลับมาเล็งผมแล้ว
โหแล้ว
เราไม่เห็นมันมาสองคนนะ
ใช่ใช่มันบั๊ก มัน มาก่อนหรอก
จะบอกว่ามันเล็งคนที่อ่อนที่สุดก็ไม่ได้เฮียแม่ง support
ปาดปาดปาด โอ้ยเฮีย
คนเตือนกูไปแล้ว
ไม่โดนนะน้อง
ก็อยากรู้เหมือนกันพี่ก็เคยยืนข้างๆมันแบบนั้น กูว่างงเหมือนกันแล้วโดนได้ไงวะ
จ่ายให้
ไม้ใครจ่าย
ผมจ่ายให้ก็ได้
จ่ายไปหนึ่งแล้วกันนะ
โอเคช่วยกันจ่าย
ไม่เหลือหน่อย
เอาเลยแต่กูต้องดึงไม่ให้มันตีมึงอ่ะ
ได้
วับ
วับวับ
เข้ากำแพงไอ้เต้เข้ากำแพง
ป่าดนะ
ปาดอีกแล้ว
โอ้โหยิงไม่ทัน
เอา
sorry ร่วงไปแล้ว
ปวดหลัง
จริง
ผ่านเถอะ
จริงๆถ้าปาดถ้าเราวัยรุ่นพอมันเด้งแล้วมันแดดออกทันอยู่นะ
วัยรุ่น
รีเฟกรีเฟก
เออ
ไม่ก็รอมันใกล้ๆแล้วกดแดชรัวๆผม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหรอดได้ไงวะ
เหี้ยรอดได้ไงวะ
มีคนวัยรุ่นมา
เมื่อกี้แม่งทำหน้าเหมือนจะ warp แล้วมันก็ปาด what the fuck
ไม่แล้วมันมาทางผมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
เอ้ยเล็งผมเล็ง
มันเล็งไม่เฮิร์ตนะมันเล็งไม่เฮิร์ต
อ๋อเมื่อกี้โกหลุดแล้ว
ใช่ใช่มันน่าจะเปลี่ยนนะโกเปลี่ยนตัวเล็งไม่เห็นมันก็เลย
ไม่อย่างนี้ตายหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
80หลอด
ปาด
ปาด
ปาดอีกนะ
ปาด
โอ้ยเกือบ
โอพี่โอพี่โอ
แสดงว่าวัยรุ่น
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ไม่เมื่อกี้มันเหมือนมันโดนไปฮิตหนึ่งอะแล้วก็ไม่โดนละ
เด้งทันมันเด้งทันจริงถ้าโดน
แล้วถ้าเด้งแล้วเอ้ยถ้าโดนแล้วมันตกอ่ะ
แจ๊ดกูไม่เหลือแล้ว
ก็เด้งรัวๆนะ
มันไม่ได้เล็งกูนะมันไม่ได้เล็งกูนะ
อย่างไรรอ2 วิโอเคแตกละ50หลอด
เล็งโง่นะ
ปาดเองนะปาดเข้ากำแพง
เฮ้ยขยันปาดจังวะดื้อจัดตัวนี้
แล้วกูกระโดดเข้าไปให้มันปาดทำไมวะ
มันวาร์ปกันอยู่แค่ตรงเนี้ยซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย
ไอ้เหี้ยเก็บกิ้งไม่หลบป่าเลยว่ะเห็นแม่งงานก็กดกิ้งอ่ะ
ไม่นี่ก็มีกิ้งแต่ไม่ทันด้วยมันกระตุกอะไว้
เก็บ
ห้าหลอดห้าหลอดเข้าเฟสละ
แต่ถ้าพี่เล่นหมัดแดงอ่ะปัญหานี้จะหมดไปนะเว้ย
ผมมันตีนะให้มันเข้าเฟสโอเค
เดินผ่านไปเลยนะ
สวย
แต่พอไปเห็นม่านมาใช่ไหมพี่
จ่ายให้
พี่ชาร์จพุ่งสวนเลยไม่โดน damage สักแอะ
ไว้คนลันตีไว้
โอเคพี่ผมตายได้ไง
อุ้ยไอ้เชี่ยทำไมคนเข้ามาโซนเดียวกูเป็นศพ
ผมเล่นพี่ตายได้ไงไม่รู้ไอ้เหี้ยผมตายพี่ท็อปถอยเลยน้ำแข็งถอย
โอ้ยเฮียกูรอดได้ไงวะ
เกือบตาย
กูรอดได้ไงวะ
ว่าผมเข้าไปเป็นศพเฉยไอ้เหี้ยงงจัด
ที่เข้าไปเห็นแม่งนอนแบบ
ผมคิดว่าผมล้มไอ้เหี้ยศพไอ้สัส
กูต้องตามเพื่อไม่ให้มึงตีคนอื่นเข้าใจไหมไอ้ควีนเฮียปึ๊บปึ๊บ
ไอ้เหี้ยตัวทะลุไปต่อหน้าบอสเฉยเลยดีนะไม่เป็นไร
แดดหมดโอเค
มีเชื่อมให้อยู่ทีหนึ่ง
มันนี่
ประกันชีวิต
เฮ้ยมันไม่ได้ปาดนะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ไปทางไหน
เล็งท็อปมันเล็งท็อป
เมื่อกี้มันอยู่ๆไปเล็งเบดเมเดนเฉยเลย
เล็งท็อป
ตายนี่ว่าผมเด้งรอบที่สองเพื่อนจะไม่เกิดกันนะดิหรือยังไงดี
ไม่เป็นไร
ยังเหลือเกิดปะ
เหลือ
ไอพี่ไม่มีอันติ
เชียวเชียวเชียวหมดเลย10เกิด
เดี๋ยวพี่ผมมี
ไอ้เหี้ยผมโดนเซอร์ไพรส์ที่มันหันหน้ามาใส่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่เห็นว่าเบี้ยมีเบี้ยอยู่หลังตูดนี่หาอีกตัวไม่เจอ
เอ็มจีไอ้เหี้ย
ปาดหาผมปาดหาผม
ปาดนะ
วาร์ป
โอเค
พอเห็น
ขออนุญาตอันตีนะทิศทางบอสจะแปลกๆนิดนึงโอเคทางเดิม
เฮ้ยไม่ตรงอยู่ตรงอยู่
300
วิ่ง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 มันจะวับมันจะวับ
ปอแปะนะปอแปะ
พูดจะตาย
เนี่ยตัวแบบต่ำลงมานิดนึงก็แบบแทบเป็นลมแล้วอ่ะ
ระวังนะครับ ไม่ได้ตรงกำแพงขนาดนั้น
หมดละ ลูกเห็บ
ปาดนะ
จ่ายให้
พี่ได้
เดี๋ยวพี่ลากหนีเบี้ยให้
อ่ะไอ้เหี้ย
แตกแตกแตก
sorry
โอ้ยวิ่ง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 
ผมออกยาวเลยท่านี้
โอ้น้ำแข็งน้ำแข็ง
โอ้โหน้ำแข็ง เยอะจัด
โอ้ยเหี้ยน้ำแข็งระเบิดใส่หน้ากูเฉยเลย
โอเมียนตี
มันไม่ได้เล็งพี่นะ
เล็งเฮิร์ตเล็งเฮิร์ต
โอ้เพียตาย
เล็งท็อป
เอ้าไอ้เหี้ย มันเมื่อกี้มันหันไปเล็งคุณท็อปแล้วก็หันมาเล็ง
กลับมาหาพี่เต้แล้ว
What the fuck
บีกับเรือ น้ำแข็งนะ
โอ้ยเดี๋ยวมา
ผมมันติ
โอ้ยเอาเยอะ
ถ้าไม่ไหวบอกนะโอมเดี๋ยวพี่จะได้เกิด
60หลอดชิว
โอมวับเมมอยู่พี่ไอ้เหี้ย
ผมเข้ากำแพงฮะ
เอ๊
วางหุ่นฮิวประกันภัย
เฮ้ย
ชั้นหนึ่ง
เกือบ
ดีนะกระโดดทัน
ใช่
โอเคยังเล็งหมูอยู่
เฮ้ยปาดเข้ากำแพง โอ้ไปละหนึ่ง จ่ายให้
ตายผมตาย
เอาเรียบร้อย
โอเคเบี้ย
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยสัตว์ผมมันเป็นเล็งไอ้นี่วะ แตก สัตว์ผมมันเป็นเล็งบอส
เดี๋ยวไปดันด้วย400
กูไม่มีแดดแล้วจ้า ขอบคุณนะที่ใช้ท่าอื่นบ้าง
ปอแปะปอแปะ
ขออนุญาตเชื่อม ไม่ผมตาย
เล็งหมูอยู่นะ
โอเคเคลียร์เข้าเฟสสักทีดอก
เอาเฟส
โอ้ย
บีมันบีร้อยตีเลยตีเลยตีล้มตีล้ม
ผมอยู่ซ้ายทางเข้า
อุ้ยเกือบโดนเลเซอร์
ขอซ้ายทางเข้าหนึ่งคนครับขอบคุณครับ
ขวา
ได้เวลาแล้ว หยุดได้ป่าวะ
หลังนี้ไม่มีน้ำแข็งละ
ต้องมารีบช่วยทางนี้นิดนึงนะ
ได้ทางนี้ตัดละ โอเค
ได้เรียบร้อย ระวังน้ำแข็งระวังน้ำแข็ง
โอ้
วางกันดีๆวางกันดี
ๆมาชน แต่เดียว
เสียงในหัวบอกว่าให้อันติไม่ตายหรอก
บูมไม่เห็นพี่ลื่นใช่ไหม
เต็มสองตาเลย
ลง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 
ชิบหาย
ไอ้เหี้ยตัวเก็บแล้ว
ผมไม่อยากกดเกิดแล้ว เก็บไว้ปะ6หลอด6เกิด
ตอนนี้เหลือกี่คนนะที่ยังมีชีวิตอยู่
6
เหลือ
6
6ได้อยู่ค่อยเกิดมาตอนนี้เอ้ยไม่เป็นไร
ค่อยฟัน3ที
พี่น่าจะตายวะไม่ รอดอยู่
รอดได้ไงวะ
ต้องอยู่ไกลพอสมควรอ่ะไอ้เมื่อกี้
พื้นไฟ
แต่ว่านอนแล้วแบบคิดว่ามันต่ำอ่ะพี่
ไม่แค่อยู่ไกลจากไอ้ดาบหานั่นก็พอ
รอดได้ยังไง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมเน็ตอีกแล้วไอ้สัตว์
ได้อยู่
ผมไม่ตีนะผมแรงไอ้เหี้ย เปกกำลังการเกิน
ตอนไฟมานี่ หน่วงจัด
โอ้ย
ผมตายแล้วไม่ทำเตือนไม่ทำ
เหี้ยวาร์ปอยู่แค่นี้
เอาวาร์ปที่เดิม
วาร์ปสกายเลย
น่าจะปาด ผมหาพื้นที่เล่นกันนี่ทำอะไร
โอ้ยตีเลยแล้วกัน
เฮ้ย
พื้นไฟ ทำไมน้ำแข็งพี่มันลงดีเลยจังวะ
ไม่รู้
เฮ้ยน้ำแข็งมันอันเล็กจังวะ ขอยืนเลย ทุกคนฝากด้วย
ลงนะลงนะ
30หลอด
ไม่การตีเลยวะ
4 นาทีแล้วนะ
โอ้ย
โอเคปาด
ปั่น
โอ้โหกูตายอีกแล้วมันต้องไกลกว่านี้วะโอเค
โอ้โหไฟอีกรอบเหรอ
จริงปะเนี่ย
เราชาร์จจัดเลยว่ะพี่มันจะไม่ทันนะเนี่ยผมว่าต้องเกิดมาช่วยกันซัดแล้ววะ
ใช่ใช่ใช่ต้องเกิดละเฮ้ยไม่รอไฟนี้หมดแล้วเกิดกันเลยครับ
รอเราเข้าเฟสอะตัวปลอมแล้ว
เดี๋ยวถ้างั้นกดเกิดตอนตัวปลอมออกมา
ใช่ใช่ใช่
ได้ครับตามนั้นเลย น่าจะมาละ
มาเกิด
อันนี้รอหน้าบัลลังก์ได้เลยถูกป่ะ
รอหน้าบัลลังก์ก็ได้นะรอหน้าบัลลังก์กัน โอเค
ไปนะ
อุ้ยตายได้เลยนั่นอ่ะ10 หลอด พื้นไฟนะ
ผมไปรอ
โอเคไปเลย ว้าว
เชี่ย
เป็นอลังการเกิน
กูกดอันตี
เฮ้ยฟันนะฟันนะ
ไม่ได้เล็งผมไม่ได้เล็งผม เล็งกูละ
ไอ้เหี้ยผม
โอ้ยท่าเหี้ย
ทีเดียวตายเลยออร่าเมื่อกี้จังหวะแดดหลบ
เกิดไว้คนอื่นเลย
โอเค
เผื่อไว้ก่อนเผื่ออุบิเหตุ
ผมยังไม่เกิดนะ ผม
เอาตีตัวไฟ
ตีตัวไฟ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 หน้าประตูหน้าประตู เก็บแดดไว้หลบขึ้น
เก็บแดดไว้หลบป่า ป่ามาแล้วนะจะถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่โดนเหี้ยอะไรเลยไม่ได้กินเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
ไอ้นั่นมันฟันไอ้นั่นมันฟันขึ้นระวัง
โอ้โหตายเลยว่ะ
ย้าย โอ้ยหมูคนสวยเลยเยี่ยมเส้นแม่งมาพอดี
15 วิ
ต่ำคุณเต้ระวังตัวเริ่มต่ำแล้ว
โอเค
น้ำแข็ง
ตอนนั้นมันล้มแล้วอ่ะ
ตอนนั้น
เหลือสี่เหลือสี่ สองเกิดแล้วพี่เฮิร์ตเกิด
ไอ้เหี้ย
พี่เฮิร์ตเกิดเถอะ
เฮิร์ตเกิดได้เลยเฮิร์ต
เกิดหมดแล้วฮะ
โอเค
แล้วก็ต้องเป็นผม
ได้ใครที่เป็นเทคนิค DPS มาเลย
ออกมาเลย
เกิดมาเลยฮะ
นาทีครึ่งเฮ้ยผมว่า ผมเกิดไปเลยได้ป่าวะ
เอา
เบิร์ดทันอยู่ไหมวะ
ทัน
อินเทอร์เน็ต issue จัด
ตรงนี้ทันละตรงนี้ทัน
โอเค
เกิดมาบัฟก็ดี
ตัวไฟนะ
ระวังปาดปะ
เออ
ระวังปาด
มันปาดมาแล้วระวัง
ปาดมาแล้วปาดมาแล้ว
ตายบอสตาย
โอเค
เชี่ยแปนไม่มี
ขอบคุณครับล้มเหลว
ครับครับ
ไม่ขึ้นเหี้ยอะไรเลยครับ
ตรงนี้วงจรกูว่าแล้ว
ลองเนส
ไอ้ความวงจรโอ้